ภาพรวมเศรษฐกิจและเครื่องมือสำคัญ 2-10 Spread และ Inverted Yield Curve 2-10 Spread เป็นเครื่องมือสำคัญที่นักวิเคราะห์ใช้ในการประเมินแนวโน้มเศรษฐกิจ โดยเป็นค่าส่วนต่างของผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐรุ่นอายุ 10 ปี ลบด้วยผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐรุ่นอายุ 2 ปี การเปลี่ยนแปลงของค่านี้บ่งบอกถึงภาวะเศรษฐกิจที่อาจจะสดใสหรือถดถอย การอ่านกราฟ 2-10 Spread มีหลายลักษณะ 2-10 Spread และ Inverted Yield Curve เป็นเครื่องมือสำคัญที่นักวิเคราะห์ใช้ในการประเมินแนวโน้มเศรษฐกิจ โดยเป็นค่าส่วนต่างของผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐรุ่นอายุ 10 ปี ลบด้วยผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐรุ่นอายุ 2 ปี การเปลี่ยนแปลงของค่านี้บ่งบอกถึงภาวะเศรษฐกิจที่อาจจะสดใสหรือถดถอย การอ่านกราฟ 2-10 Spread มีหลายลักษณะ 1. กราฟเชิดในแดนบวกหรือ normal yield curve หรือ yield curve หมายถึงผลตอบแทนพันธบัตรอายุ 10 ปีสูงกว่า 2 ปี สถานการณ์นี้บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจอยู่ในภาวะปกติหรือกำลังขยายตัว ตามปกติแล้วพันธบัตรรัฐบาลที่มีอายุยาวกว่ามักจะให้ผลตอบแทนสูงกว่าพันธบัตรรุ่นอายุสั้น เพื่อชดเชยความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นจากการลงทุนระยะยาว และความไม่แน่นอนของแนวโน้มเศรษฐกิจและเงินเฟ้อในอนาคต 2. กราฟแบนเข้าใกล้ศูนย์หรือ flat yield curve หมายความว่าผลตอบแทนพันธบัตรอายุ 10 ปีและ 2 ปีมีความแตกต่างกันน้อยลงจนเกือบเป็นศูนย์หรือมีค่าเท่ากัน ภาวะนี้มักพบในช่วงที่เศรษฐกิจมีความไม่แน่นอนหรือเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่าง normal yield curve และ inverted yield curve 3. กราฟตกเข้าแดนลบหรือ inverted yield curve เป็นภาวะที่ผลตอบแทนพันธบัตรอายุ 2 ปีสูงกว่าอายุ 10 ปี ในทางประวัติศาสตร์เมื่อ 2-10 spread ติดลบ มักเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจกำลังจะเข้าสู่ช่วงถดถอยหรือ recession นักลงทุนมักจะเลือกซื้อพันธบัตรระยะยาวเพื่อความปลอดภัย ทำให้ราคาพันธบัตรระยะยาวเพิ่มขึ้นและผลตอบแทนลดลง การเกิด inverted yield curve ครั้งสุดท้ายก่อนเศรษฐกิจถดถอยในปี 2563 เกิดขึ้นในเดือนสิงหาคม 2562 และมีการเกิดขึ้นชั่วคราวอีกครั้งในเดือนมีนาคม 2565 รายงานจาก Bank of America ระบุว่า ภาวะถดถอยของเศรษฐกิจสหรัฐ 8 ใน 8 ครั้งล่าสุด เกิดขึ้นหลังจาก 2 ขีด Y ขีด 10 Y inversion ในช่วงเวลาไม่เกิน 20 เดือน อย่างไรก็ตามนักลงทุนไม่ควรกังวลมากเกินไปหากเห็นสัญญาณนี้เพียงอย่างเดียว เพราะอาจมีเวลาหลายเดือนในการเตรียมตัว นัยยะต่อภาคการเงินและเศรษฐกิจ เมื่อกราฟ2ขีด10 spread เข้าสู่แดนลบ สถาบันการเงินอาจมีแนวโน้มที่จะปล่อยสินเชื่อน้อยลง หรือพิจารณาสินเชื่ออย่างระมัดระวังมากขึ้น เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากหนี้เสีย เนื่องจากธนาคารมักระมัดระวังเรื่องผลต่างระหว่างอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและเงินกู้ ซึ่งส่งผลตรงต่อต้นทุน หากธนาคารไม่สามารถทำกำไรได้เพียงพอหรือประเมินว่าไม่คุ้มค่าที่จะเสี่ยง กิจกรรมทางเศรษฐกิจก็จะชะลอตัวลงไปด้วย ข้อถกเถียงเรื่องไก่กับไข่ และความแตกต่างของ Inverted Yield Curve ครั้งสุดท้าย นักเศรษฐศาสตร์และนักลงทุนต่างตั้งคำถามว่า Inverted Yield Curve ทำให้เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอย หรือว่าภาวะเศรษฐกิจที่กำลังจะถดถอยต่างหากที่ทำให้เกิด Inverted Yield Curve ในความเป็นจริงแล้ว ทั้งสองเหตุการณ์มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน การที่นักลงทุนรายใหญ่ กองทุนชั้นนำและผู้มีความรู้ทางการเงินแห่ซื้อพันธบัตรระยะยาวอย่างสูง แสดงว่าพวกเขามองว่าอัตราดอกเบี้ยจะเป็นขาลง และต้องการล็อกผลตอบแทนระยะยาวไว้ การกระทำนี้สะท้อนถึงภาวะ risk off environment ที่นักลงทุนไม่ต้องการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงในระยะสั้น ในทางตรงกันข้าม เมื่อ bond curve เป็น inverted มันจะยิ่งส่งผลลบต่อเศรษฐกิจ เนื่องจากต้นทุนของกิจการในระยะสั้น เช่นค่าแรงค่ากู้ยืมจะแพงกว่าผลตอบแทนระยะยาว ทำให้หลายกิจการอาจได้ผลตอบแทนไม่คุ้มค่า นี่จึงเป็นเหมือน self-fulfilling prophecy หรือสิ่งที่พยากรณ์ไว้แล้วทำให้สถานการณ์นั้นเป็นจริง อย่างไรก็ตาม Trader KP ให้มุมมองว่า Inverted Yield Curve ในช่วงที่ผ่านมา บทความปี 2562 อาจมีเหตุผลที่แตกต่างจากครั้งก่อนๆ โดยเหตุผลหลักที่นักลงทุนแห่ซื้อพันธบัตรระยะยาวอาจมาจากความกลัวภาวะเงินเฟ้อสูงในระยะสั้น Inflation backwardation มากกว่าการชะลอตัวทางเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียว เนื่องจากปัญหาการอัดฉีดเงินและสภาพคล่องจากธนาคารกลางสหรัฐเฟด รวมถึงปัญหา supply chain ได้ผลักดันให้เงินเฟ้อระยะสั้นในสหรัฐสูงสุดในรอบ 40 ปี หากพิจารณา yield curve โดยปรับด้วยมุมมองเงินเฟ้อในอนาคต หรือมอง yield curve ในแง่ของผลตอบแทนที่แท้จริงแล้ว พบว่า yield curve ยังคงอยู่ในรูปแบบปกติและไม่ได้ inverted กล่าวคือหากหักผลกระทบจากเงินเฟ้อออกไปแล้ว ผลตอบแทนพันธบัตรระยะสั้นยังคงต่ำกว่าระยะยาวตามปกติ ซึ่งแตกต่างจากการเกิด inverted yield curve ในปี 2549 และ 2562 ที่ยังคง inverted แม้จะหักผลกระทบจากเงินเฟ้อแล้วก็ตาม สัญญาณ uninversion สัญญาณสุดท้ายของวัฏจักรเศรษฐกิจ ส่วนต่างระหว่างอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีและ 2 ปี ได้พลิกกลับมาเป็นบวกอีกครั้ง หลังจากติดลบมานานกว่า 2 ปี การเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นเนื่องจากนักลงทุนคาดหวังว่าการผ่อนคลายนโยบายการเงิน หรือการลดอัตราดอกเบี้ย อาจช่วยให้เศรษฐกิจก้าวผ่านภาวะถดถอยได้ อย่างไรก็ตามการศึกษาในอดีตย้อนหลังไปถึงปี 2538 พบว่าการกลับมาเป็นบวกของ Bond Yield Spread มักจะเกิดขึ้นบ่อยครั้งในช่วงปลายวัฏจักรเศรษฐกิจ โดยเฉลี่ยแล้วเศรษฐกิจจะเข้าสู่ภาวะถดถอยในอีก 5 เดือนหลังจากที่ Bond Yield Spread พลิกกลับมาเป็นบวก จึงอาจมองได้ว่า Bond Yield Spread ที่พลิกกลับเป็นบวกเป็นสัญญาณเตือนสุดท้ายก่อนที่เศรษฐกิจจะเข้าสู่ภาวะถดถอย และตลาดหุ้นในปัจจุบันที่อยู่ในระดับสูงสุดตลอดกาลยังไม่ได้ตอบรับต่อความเสี่ยงภาวะถดถอยอย่างที่ควร ความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ในพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ แม้พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐจะถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยที่สุดในโลก แต่ก็ยังมีความเสี่ยงบางอย่างที่ซ่อนอยู่ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือกรณีการล้มลงของธนาคารซิลิคอนแวลลีย์แบงก์ SVB ที่ขาดทุนอย่างมหาศาลจากการถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ 6 ความเสี่ยงหลักของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ 1. ความท้าทายต่อสถานะสินทรัพย์ปลอดภัย Safe Haven พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเคยถูกมองว่ามีความเสี่ยงต่ำมากหรือแทบไม่มีความเสี่ยงเลย แต่ในปัจจุบันสหรัฐกำลังเผชิญกับนโยบายที่ไม่แน่นอนของผู้นำ และหนี้ที่รัฐบาลสะสมไว้ในระดับสูง ทำให้สถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถืออย่าง Moody's ต้องลดอันดับเครดิตของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐลง สถานะการเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยจึงถูกสั่นคลอน และทำให้เกิดแรงเทขายพันธบัตรในช่วงที่ผ่านมา 2. ความเสี่ยงจากต้นทุนการกู้ยืมที่สูงขึ้น เมื่อสถานะเซฟเฮเว่นของสหรัฐถูกสั่นคลอน นักลงทุนที่ให้กู้ยืมเงินคือผู้ขายพันธบัตรย่อมต้องการผลตอบแทนหรือยิวที่สูงขึ้น เพื่อชดเชยความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้น การที่ยิวสูงขึ้นจะทำให้ราคาของพันธบัตรลดลง ยิวขึ้นราคาลง
4. ความเสี่ยงด้านอัตราดอกเบี้ย หรือ interest rate risk นี่คือสาเหตุสำคัญที่ทำให้ SVB ขาดทุน หลักการคือ เมื่ออัตราดอกเบี้ยสูงขึ้น ราคาพันธบัตรจะปรับตัวลดลง และเมื่ออัตราดอกเบี้ยลดลง ราคาพันธบัตรจะปรับตัวเพิ่มขึ้น หากเราซื้อพันธบัตรที่ให้ผลตอบแทนต่ำ แต่ต่อมาเฟดปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นทำให้พันธบัตรรุ่นใหม่ ให้ผลตอบแทนสูงกว่า หากต้องการขายพันธบัตรชุดเดิม ก็จำเป็นต้องลดราคาลงเพื่อให้ผลตอบแทนเทียบเท่ากับพันธบัตรรุ่นใหม่ ทำให้เกิดการขาดทุนจากราคา อย่างไรก็ตาม หากถือพันธบัตรจนครบกำหนดอายุ จะได้รับทั้งดอกเบี้ยและเงินต้นคืนครบจำนวน ทำให้ไม่มีการขาดทุนจริง 5. ความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน หรือ exchange rate risk สำหรับนักลงทุนไทย การลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ต้องแปลงเงินบาทเป็นดอลลาร์สหรัฐ และเมื่อขายคืนก็ต้องแปลงกลับเป็นเงินบาท ความผันผวนของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ อาจส่งผลกระทบต่อผลตอบแทนเมื่อแปลงกลับเป็นเงินบาท ปัจจัยทางเศรษฐกิจ การเมืองระหว่างประเทศ หรือสงครามทำให้ความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนสูงขึ้นมาก 6. ความเสี่ยงจากการเทขายโดยผู้ถือครองรายใหญ่ ปัจจุบันมีผู้ถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐจากต่างประเทศจำนวนมาก สูงถึง 7 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หากประเทศผู้ถือครองรายใหญ่ เช่น จีนหรือญี่ปุ่น เทขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐออกมาด้วยเหตุผลความไม่มั่นใจ หรือความขัดแย้งทางเศรษฐกิจและการเมือง ก็จะสั่นสะท้านความเชื่อมั่น และส่งผลต่อทิศทางของราคาพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐได้ ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐในปัจจุบัน 4-5%และเหตุผล ในอดีต ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอาจอยู่ราว 1-2%ต่อปีเท่านั้น แต่ปัจจุบันสามารถหาผลตอบแทนได้ถึง 4-5%ต่อปี เหตุผลคือ หลังจากวิกฤตโควิด-19 รัฐบาลสหรัฐได้กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยมาตรการทางการคลังและการเงินจำนวนมาก ทำให้สภาพคล่องสูงและเกิดปัญหาเงินเฟ้อ เพื่อควบคุมเงินเฟ้อไม่ให้สูงเกินไป ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจึงต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายอย่างต่อเนื่อง ซึ่งส่งผลให้ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐดีดตัวสูงขึ้นไปด้วย ผลตอบแทน 4-5%นี้เป็นผลตอบแทนหน้าตั๋ว หากถือครองจนครบกำหนด ก็มีโอกาสได้รับผลตอบแทนนี้และเงินต้นคืน ความสัมพันธ์ของดอกเบี้ย ค่าเงิน และตลาดหุ้น ดอกเบี้ย ค่าเงิน และตลาดหุ้น เป็น 3 ตัวแปรสำคัญในตลาดการเงิน ที่มีความสัมพันธ์ซับซ้อน และเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นักลงทุนจำเป็นต้องเข้าใจความสัมพันธ์เหล่านี้ เพื่อปรับกลยุทธ์การลงทุน 1. ความสัมพันธ์ระหว่างดอกเบี้ยและค่าเงิน ทต่อทฤษฎีความแตกต่างของดอกเบี้ยที่แท้จริง หรือ Real Interest Rate Risk ประเทศที่มีอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงสูง หากเงินเฟ้อแล้ว มีโอกาสที่สกุลเงินจะแข็งค่า เนื่องจากดึงดูดนักลงทุนต่างชาติให้เข้ามาซื้อพันธบัตรรัฐบาล แต่ทฤษฎีนี้มีจุดอ่อนคือไม่คำนึงถึงโครงสร้างการค้าระหว่างประเทศ หรือสินทรัพย์อื่น ๆ ที่น่าสนใจกว่า ทต่อทฤษฎีความเสมอภาคของดอกเบี้ย หรือ interest rate parity ดอกเบี้ยและค่าเงินมีความสัมพันธ์กลับด้าน กล่าวคือ ถ้าดอกเบี้ยสูง ค่าเงินในอนาคตหรือ forward จะอ่อนลง เพื่อป้องกันโอกาสในการทำกำไรโดยไร้ความเสี่ยง หรือ arbitrage opportunity อย่างไรก็ตาม ในทางปฏิบัติมักไม่ค่อยเกิดขึ้นจริง ทต่อทฤษฎีนโยบายการเงิน หรือ monetary model ดอกเบี้ยเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายการเงิน และนโยบายการเงินเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้อัตราแลกเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง เช่น การใช้นโยบายเพิ่มปริมาณเงิน หรือ quantitative easing พร้อมกับการลดดอกเบี้ย มักทำให้สกุลเงินอ่อนค่าจากเงินเฟ้อสูง ความสัมพันธ์นี้มักเปลี่ยนแปลงไปตามบริบทของตลาดการเงิน มากกว่าตัวนโยบายการเงินเอง 2. ความสัมพันธ์ระหว่างค่าเงินและตลาดหุ้น ทต ทฤษฎีค่าเงินเคลื่อนไหวตามความต้องการสินทรัพย์เสี่ยง หรือ Asset Market Model สินทรัพย์การเงินและค่าเงินของประเทศจะไปในทิศทางเดียวกัน มักเกิดกับประเทศที่มีตลาดการเงินขนาดใหญ่ หรือมีหุ้นเฉพาะตัวที่นักลงทุนทั่วโลกต้องการ เช่น หุ้นเทคโนโลยีของสหรัฐ ทต ทฤษฎีการกระจายการลงทุน หรือ International Diversification ค่าเงินจะเคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกับโอกาสการลงทุนของตลาดหุ้นเชิงเปรียบเทียบ หากหุ้นต่างประเทศมีโอกาสดึงดูดกว่า เงินทุนจะไหลออก สกุลเงินในประเทศอ่อนค่าลง ทต ทฤษฎีความเสี่ยงระดับประเทศ หรือ Country Risk ทั้งสกุลเงินและตลาดหุ้น มีความเสี่ยงด้านเครดิตของประเทศต้นทางร่วมกัน ถ้าเศรษฐกิจดี หุ้นขึ้น ค่าเงินแข็งค่า ความสัมพันธ์นี้มักเกิดขึ้นเฉพาะช่วงที่ประเทศมีการปรับเพิ่ม หรือลดอันดับเครดิต หรือเข้าสู่ภาวะวิกฤต 3. ความสัมพันธ์ระหว่างดอกเบี้ยและตลาดหุ้น เป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน และมีการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบอยู่ตลอดเวลา ทต่อทฤษฎีมูลค่าปัจจุบัน หรือ Net Present Value ดอกเบี้ยขึ้น ราคาหุ้นลง และกลับกัน เนื่องจากดอกเบี้ยเป็นตัวแปรที่กำหนดอัตราคิดลด หรือ discount rate ในการปรับมูลค่ากระแสเงินสดในอนาคตกลับมาเป็นมูลค่าปัจจุบัน หุ้น growth ที่มีมูลค่าในอนาคตสูง จะอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงของดอกเบี้ย ทต่อ ทฤษฎีดอกเบี้ยเป็นผลของเศรษฐกิจ หรือ economic growth ถ้าเศรษฐกิจดี เติบโตสูง ทั้งราคาหุ้นและดอกเบี้ยจะปรับตัวสูงตามไปด้วย ตัวเลขเศรษฐกิจที่ดีกว่าคาด มักทำให้ตลาดตอบสนองด้วยการขายพันธบัตร ยิวขึ้น และเข้าซื้อหุ้น ทต่อ ทฤษฎีความเสี่ยง หรือ risk aversion ดอกเบี้ยถูกมองเป็นผลตอบแทนของสินทรัพย์ปลอดภัย ยิ่งดอกเบี้ยสูง ตลาดจะปิดรับความเสี่ยง หรือ risk off ทำให้หุ้นปรับตัวลง นักลงทุนจะขายสินทรัพย์เสี่ยง หรือหุ้น และเข้าหาสินทรัพย์ปลอดภัย หรือพันธบัตร การลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ นักลงทุนสามารถลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐได้หลากหลายช่องทาง 1. ผ่านโบรกเกอร์ไทย เปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ต่างประเทศ และทำแบบประเมินความเสี่ยง 2. ผ่านกองทุนรวม ลงทุนในกองทุนรวมที่มีนโยบายลงทุนในตราสารหนี้อเมริกา เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่ต้องการบริหารเอง 3. ผ่าน ETF ลงทุนในกองทุน ETF ที่ติดตามดัชนีตราสารหนี้อเมริกา มีสภาพคล่องสูง และค่าธรรมเนียมต่ำ เช่น Bills SHV และ SGOV ที่เป็น ETF พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐระยะสั้น หรืออายุไม่เกิน 1 ปี และมีการจ่ายปันผลรายเดือน อย่างไรก็ตาม การลงทุนใน ETF ต่างประเทศอาจมีประเด็นเรื่องภาษีที่ต้องศึกษาเพิ่มเติม คำแนะนำสำหรับนักลงทุน ในช่วงเศรษฐกิจถดถอยหรือไม่แน่นอน นักลงทุนควรพิจารณาเลือกลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงเหมาะสม 1. สินทรัพย์เชิงรับ หรือ defensive assets เช่น ทองคำ อสังหาริมทรัพย์ หุ้นในธุรกิจหมวดสินค้าจำเป็น เช่น อาหาร อุปโภคบริโภค หรือธุรกิจที่เป็นเทรนด์ระยะยาวของโลก เช่น สังคมสูงอายุ พลังงานหมุนเวียน 2. หุ้นกู้ระยะสั้น เป็นทางเลือกที่ช่วยให้นักลงทุนปรับแผนได้ตามปัจจัยทางเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไป 3. การลงทุนใน private market หรือธุรกิจนอกตลาดหลักทรัพย์ สินทรัพย์ประเภทนี้จะได้รับผลกระทบน้อยกว่าจากความผันผวนของตลาด สิ่งสำคัญที่สุดคือการกระจายการลงทุนในพอร์ตไปยังสินทรัพย์ที่หลากหลาย ทั้งหุ้น พันธบัตร และเงินสด รวมถึงกระจายในหลายอุตสาหกรรมและหลายประเทศ ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวสำหรับการลงทุน การจัดพอร์ตควรอยู่ที่เป้าหมาย ระยะเวลาการลงทุน ความสามารถในการรับความเสี่ยง และความเข้าใจในสินทรัพย์ที่ลงทุน นอกจากนี้ควรติดตามนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐ อัตราเงินเฟ้อ และอัตราแลกเปลี่ยนอย่างใกล้ชิด โดยสรุป การทำความเข้าใจความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ระหว่างดอกเบี้ย ค่าเงิน และตลาดหุ้น รวมถึงสัญญาณเศรษฐกิจ อย่าง2-10 Spread และ Inverted Yield Curve จะเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้นักลงทุนสามารถปรับกลยุทธ์การลงทุน ให้เข้ากับสถานการณ์และลดความเสี่ยงในพอร์ตได้